วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ นี่คือยาสีฟันค่ะ และนี่ก็คือแปรงสีฟัน ทำไมล่ะ ก็เป็นเพราะว่าในงานของครูอ้วนเนี่ยนะคะจำเป็นนะที่เราจะต้องมีความสะอาด แล้วก็กลิ่นปากสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะมาคุยให้ฟังเรื่อง ยาสีฟันแฮวอนค่ะคุณ ชื่อแล้วน่าสนใจใช่ไหมแฮวอนเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขาค่ะ ก็คือว่าเป็นยาสีฟันที่เขาเรียกว่าเป็น food grade นั่นคือเวลาที่แปรงลงไปแล้วเผลอกลืนลงไปเนี่ยนะ มันสามารถที่จะกลืนแล้วก็กินลงไปได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะคุณขา เพราะว่าเขาเป็น food grade นั่นคือเขาทำมาจากสมุนไพรแท้ๆเลย และเมื่อเวลาที่แปรงไปนะคะเขาเรียกว่าเป็น two in one ก็คือเป็นทั้งยาสีฟันและเป็นทั้งน้ำยาบ้วนปากด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือว่าเขาใช้ด้วยปริมาณนิดเดียว นิดหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักเม็ดถั่วเขียว ป้ายลงไปปั๊บ แปรงปั๊บ โอ้โห คุณขา มันมีความแตกต่างเลยทีเดียว ครั้งแรกเท่านั้น ติดใจและก็รู้สึกได้เลยว่ามีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปแปรงฟันแล้วนะคะ เห็นไหม นี่แหละ เม็ดถั่วเขียวแท้ๆ เพราะว่าสีของเขาก็เป็นสีเขียวด้วยค่ะ ดูเป็นธรรมชาติมาก อืม กลิ่นไม่ คือมันไม่มีความซ่าจนเกินไปอ่ะ อ่า รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นสมุนไพรมากๆ อยากจะบรรยายให้ฟังนะคะว่าความรู้สึกเป็นยังไงหลังจากที่เราแปรงฟันด้วยแฮวอน สำหรับตัวอ้วนแล้วเนี่ย ฟันเนี่ยจะต้องไม่รู้สึกฝืดจนเกินไป นี่เขามีความลื่นนะ มีความสดชื่น มีความเย็นนิดนิดพอประมาณที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่า อืม เราสดชื่นนะคะ และที่สำคัญก็คือรสชาติของเขาไม่ได้เข้มข้นจนเกินไป ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่เผ็ด สบายจริงๆ ลองดูนะคะ อยากจะบอกเลยนะ จะสบายอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ